ให้เอฟซี
หนึ่งอัน
ชมก่อนนะฮะก่อนที่จะไปเก็บนะฮะโอ้โหสวยมาก
สองอันนะครับที่ล้างจาน
เดี๋ยวพี่พี่เสือแป๊บนึง
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
นี่
สวยจังเลย
สวยสวย อ่ะเอาไว้ตรงไหนครับแม่ครัว
อ้าว
แม่ครัวไว้ตรงไหน
เดี๋ยวนี้วางก่อน
วางก่อนวางก่อน
อ่าโอเค
ต้องมอบก่อน
เอามอบก่อนเนาะ
สวยมากสวยมาก
อันนี้เป็นแคร่นะครับ
อันนี้เป็นแคร่นะครับ
ลุงจิมบอกว่าวางก่อนแล้วมอบก่อน
ต้นไม้อ่ะ ต้นไม้ก็ใช่ ต้นไม้ก็ใช่ อันนี้เธอไปทางโน้นก่อนนะฮะ
เปิดมานี่เนาะ
ต้นไม้ลง
ต้นไม้
ด้วยเหรอครับ
ไหนต้นอะไรพี่
ลีลาวดี
ลีลาวดีลีลาวดีนะฮะ
หรือต้นจำปานั่นเองนะฮะ
โอ้ยเขินเลยเนาะติดเน็ต
<laughs>
นี่นะครับ
ว่าดวงจันทร์
ดอกมันจะหอมมากนะครับ ต้นลีลาวดีดอกจะเป็นสี ขาวเหลือง
ดอกจำปาเป็นดอก
มันจะหอมมากนะครับทุกคนนะครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวต้นโตจะเป็นสีขาวจับ
ไม้มงคล
เอ้ผมอยากไปช่วยอยู่นะ
ใช่ไหมฮะ
มามาเอามานี่เอามานี่
เออเดี๋ยวผมไปช่วยพี่พี่มานะ
พี่ถือให้มาไปไปช่วยไป
อันนี้คือลีลาวดีแต่ว่า
ช่วยขนน้ำมันกัปตัน
ตามของเราคือหนักมากเลยจำปาจำปีเนาะ
นี่พี่อันนี้ลีลาวดีอันนี้ลีลาดี
โอ้ ใช่นะครับ
จับตูดต้นนะไม่ใช่จับตูด
ปลาดงนะทุกคน
จับตูดต้นไม้ นะครับ สีชมพูกับสี ขาวเหลืองนะฮะ พี่อุ้มบอกว่าสีชมพูคือต้นที่ กิ่งสั้นนะครับ
อันนี้คือต้นจำปาดงใช่ไหมพี่
อันนี้คือต้น
ต้นจำปาแต่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีแล้ว
จำปา
ชื่อเมื่อก่อนชื่อชื่อต้นจำปานะครับ
จะได้มันเหมือนกันอ๋อมันได้แช่น้ำเนาะ
ครับขอบคุณมากๆครับ
พี่อุปจะเลี้ยง ไอติมพวกเราเนาะ
ฮะ
วันนี้
เขาเรียกว่าชื่อเดิมคือต้นจำปาใช่ไหม
อ่าแต่ปัจจุบันก็ใช้ลีลาวดี นะครับ มีสองสีนะฮะยังไม่หมดเลยกัปตันมาช่วยดี
โอ้โห เหยียบจับไปสามกระถางกระถางเลยเหรอ
ไม่ครับผมเดี๋ยวมันจะหลุดครับ จริงๆแล้วถ้าจับสองกระถางก็ได้แต่กลัวมันจะหลุดนะครับเสียดายมันจะเสียหายนะครับ ที่พี่อุ้มต้องมาวางไว้ตรงริมสระนี่เพื่ออะไรครับผม
อ๋อผมจะรดน้ำไว้อีกประมาณไอ้ผมได้ต้นไม้ครบแล้วเดี๋ยวจะมาจัด มันจะมีหิน หินสีแล้วก็ เอ่อ คิดขอเวลาคิดอีกนิดนึง
ครับ
ครับแล้วก็พวกเครื่องไม้เครื่องมือให้มัน พร้อมรบแล้วก็มันจะได้ไม่สะดุดนะครับ
ก็คือยังไม่ปลูกวันนี้ว่าว่างั้น
ใช่ ขอสองต้น
นะพักฟื้นเอาไว้ก่อนนะนะครับค่อยปลูกนะครับ
มาไว้ที่ร่มเหรอครับพี่
อ๋อมันใกล้น้ำครับ
อ๋อมันอยู่ใกล้น้ำเนาะ
เพราะว่ายังไม่ได้ปลูกวันนี้นะครับผม
เอาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ อ๋อแช่น้ำเหรอคะ
ไม่มันใกล้น้ำดี
อ๋อมันเย็นนะคะมันเย็นนะคะ
พอพี่อุ้มยังไม่ได้ปลูกวันนี้นะครับพักฟื้นไว้ก่อนนะครับผม
ถังผมเตรียมมาแล้ว ถังตัวนี้ครับถังสีขาวนี่ครับ
อ๋อจะเอาน้ำเหรอคะ
ต้นไม้มาเลยครับพี่อุ้ม
โอ้โหหนักมากเลยนะครับกัปตันเนาะ
ครับ รดน้ำยังไงให้ได้แปดนาที
อันนี้คือที่มาของจำปาดงใช่ไหมครับ
ตอนนี้สระเราน้ำกำลังใส
ครับผม
มีปลาล็อกคอกกันนะเมื่อเช้า
อยู่ใกล้ริมน้ำ
เหยียบเชือกผม
ลืมเห็น <laughs> อากาศก็ร้อนนะครับต้นไม้ที่คนมาก็นะอาจจะเหี่ยวได้นะทุกคนเลยต้องมาไว้กับริมสระนะจะได้เย็นชุ่มฉ่ำนะครับอ่ะทุกคนหันหน้ามาทางนี้หน่อยครับโอ้โหสวยครับ โอ้
รั้วต้นแบบเนาะ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ
จากไร่น้ำหนึ่งนะเป็นรั้วต้นแบบเนาะเอามาโชว์ให้เราดู
เขาเอาแค่สามนาที มากทุกคนโอ้โหแดดเปรี้ยงเลยนะครับ
ตัวห้าบาทเลี้ยงแต่ถ้าเอามากกว่านั้นก็จ่ายเอง
ฮะ ใครเลี้ยงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่ทันเมื่อกี้ใครบอกว่าเลี้ยง
กัปตัน
กัปตัน
พี่อุ้มหนึ่ง
ขอขอพูดใหม่
แม่ตอมสอง
ได้ไหม
สามพี่มานาสี่ป้าสมรห้าพี่เสือ
ผมเอาถั่วดำครับผม
หกพี่อดิศรเจ็ดลุงจิมแปดผม
ขอบคุณกัปตันนะฮะวันนี้เลี้ยงไอศครีมนะครับผม
ฮะ
อันละสิบห้าใช่ไหมกัปตัน
ละห้าบาทครับ
มามันไม่มีห้าบาท
เอาเมื่อกี้ไม่มีนะครับ
จะคนครับผมอ๋อเขามีอะไรสิบห้าเขามีอะไร
ถูกสุดสิบห้าบาท
ผมหมายถึงว่าเอาเอา
แปดแปดแปดอัน
แปดอันเนาะ
อ่าเดี๋ยวเลี้ยงก่อนเลี้ยงเพิ่งออกเพิ่งออกเดี๋ยวเลี้ยงหน่อย
มันจะเป็นพวงลงมานะคะ
โอ้สวยจริงๆนะฮะ
อืมนี่แต่ต้นสวยๆกัปตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
คือสีคือ
ออกเสียงให้ใหม่หน่อยครับขนกนาคราช
ขนด
เสียงชัด
ขนดนาคราช
ขนด
ขนดนาคราชเพราะว่าเขาจะไปเหมือนเวลา
ขด
ใช่ใช่ใช่
ขนดคุดกันละขนดนาคราชขนดโอ้โห
เคยเห็นอยู่อีก
ที่แม่ก็บ่เคยเห็น
ผมเคยเห็นเลย
ลูก
มันเป็น
อ๋อเขาก็เห็น
มันเป็นไม้ มันเป็นไม้เฉพาะจ้ะต้นพวกนี้
มันคือใบที่เฮากินกับไอ้
ลาบกับกล้วยเนาะ
กินกับไอ้
พวกนี้บ่
แม่กินกับเลย
พวกนี้ก็จะใบหูเสือเนาะ
แม่นใบหูเสือ
กินกับลาบเนาะ
แม่น
แพ็คมาอย่างดีนะ
กินมันเป็นยังไง
กินได้ไหม
เฮ้ย
ไม่เคยกินนะแต่แต่ก็มีคนเคยกินจ้ะ
ยายละหิวแล้วบ่เนี่ย
ใหญ่ละจะกินเลย
จะกินลองดู
กินลองดู
มันสวย
ต้นนี้ต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเขาพันธุ์เขาชื่อทองทองแดง
ทองแดง
อันเขียนชื่อไว้เนาะ
ขนดนาคราชนะ เอฟ ซี จำชัดๆ
ขนด
ขนด
ขนด ขนดนาคราช
โอ้มีดอกด้วย
สีสวยมากนะครับอ๋อมีดอกแล้วนะฮะนี่นะครับออกดอกเป็นสีม่วงอ่อนนะครับ
โอ้เราปลูกแล้วเราต้องเอาไม้เนาะไปฝังแล้วก็มัดเนาะ
เขาเดินทางเขาเดินทางเราก็เลยเอาไม้ชำไว้ค่ะ
ใช่ใช่
เราก็ปล่อยเลย
ใช่
ปกติไม่เคยเห็น
นี่ เห็นไหมเขาเอาไม้ใส่
ไม่เคยเห็น
อายุเขาได้กี่ปีฮะอายุเขา
โอ้เลี้ยงได้ตลอดเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อมันแพร่แพร่พันธุ์เป็นแบบ
แต่ว่าเราต้องดูแลแล้วก็ใส่ใจเขานิดนึง
ครับ
ตัดแต่งกิ่งเขา
คือมันจะแพร่พันธุ์ออกมาเองเลย
อันนี้พันธุ์ปีกนกนะคะ
พันธุ์
โอ้ลายนี้สวยจัง
อันนี้
แต่ลายสวยอ่ะ
โอ้นี่นี่นี่ทุกคนดู
แล้วคุณตัด
อันนี้เขาเรียกว่าปีกนกยักษ์
โอ้
นกยักษ์
นกยักษ์
ถ้าลงถ้าลงกระถางดีๆ แล้วทีนี้ใบเขาจะออกเป็นสีแดงอมม่วงสวยมาก
อืม
มันยาวไง
เราไปจบที่ต้นขน
แนะนำการปลูกนะครับ
นาคราช
จะจะให้ดูแลยังไง
ดูแล
ใส่กระถางหรือว่าจะลงพื้นลงดิน
ลงดินก็ได้ แต่การลงดินเราต้องเราต้องควบคุมความชื้นเขาหน่อย
อืม
ค่ะ ความชื้นเขามากก็ไม่ได้โดนฝนเยอะก็ไม่ได้
อืม
รากมันจะไอ้นี่
ครับ
ต้องโดนน้ำแต่พอดีพอดีค่ะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
อยู่จังหวัด
อยู่จังหวัดอุดร
อุดร
อุดรธานี
ติดต่อได้ที่ไหนครับเบอร์โทร
อ๋อศูนย์หกสองหนึ่งเก้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับ
เป็นขายต้นอะไรบ้างนี่นะทุกคน
ที่ร้านจะเป็นฤาษีซะส่วนใหญ่ค่ะ
ต้นนี้สวย
ก็ก็ทำหลายอย่าง
ครับ
จะเป็นผักไฮโดรโปนิกก็มี
ครับ
เป็นเป็นต้นนาคราชก็มี แต่ว่านาคราชฟอร์มใหญ่อย่างนี้เราส่วนใหญ่เราจะไม่ขายออกเพราะว่าการเลี้ยงมันค่อนข้างที่จะยาก
ใช้เวลานาน
ใช้เวลานานแล้วก็
ครับ
ราคามันค่อนข้างสูง
ปกติเขาเล่นกันนี้คือกระถางนี้เท่าไหร่ครับ
กระถางนี้เหรอคะ
ครับ ถ้าปกติเขาสองสองพันหรือสองหมื่น
สองพัน
สองพันขึ้นนะครับ
อันนี้คือยังฟอร์มกอยังไม่เต็มที่ตัวนั้นจะอยู่ที่สี่พันค่ะ
อื ม
มันขึ้นอยู่มันขึ้นเอ่อมันเป็นไม้
แต่ตัวนี้
มันเป็น